อุ้ยโดนโจมตีโอ้โหแหลก โอ้โหตัวยิง missile โอ้เฮลิคอปเตอร์มาช่วยพอดี ช่วยทันไหมนะ ไม่น่าจะเหลือ <laughs> โดนถล่มหมดง่ายๆกูว่าแล้ว ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยครับก็ตอนนี้อยู่เกม Art of War 3 กันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็ตอนนี้อยู่ในสมรภูมิโคลัมเบียนะตอนนี้เราอยู่ที่โคลัมเบียนะฮะ ทำสงครามกับพวกฝ่ายสัมพันธมิตรที่โคอะไรวะ โคลัมเบียที่โคลัมเบีย ตอนนี้เราทำสงครามกันที่โคลัมเบียนะฮะ อุ้ยเฮียรถขนส่งรถขนส่ง จะให้มันนี่ไม่ได้ เฮ้ยรถ อันนี้ผมจะบอกว่าฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยมีคนบอกว่า เป็นฝ่ายที่กากมากผมว่ามันก็ไม่ได้ฝ่ายกากนะฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยถือว่าเก่งด้วยซ้ำอ่ะ คือฝ่ายสัมพันธมิตรคือน่ากลัวนะ คือผมจะบอกอะไรให้นะคือฝ่ายสัมพันธมิตรอ่ะจะเน้นเรื่องความแรงแล้วก็ เรื่องเกราะด้วยฮะคือฝ่ายสัมพันธมิตรจะเน้นเรื่องนี้เป็นหลักนะ เรื่องเกราะกับเรื่อง อาวุธ แต่ของเราเนี่ยจะเน้นเรื่องอาวุธแล้วก็ของเราจะเน้นเรื่องอาวุธหนักมากกว่าฮะอาวุธหนักแล้วก็ ความคล่องตัวของไอ้นี่ฮะความคล่องตัวของยานพาหนะ โอ้ย ข้างหน้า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 เฮ้ยข้างหลังข้างหลังสิ อย่ามาโจมตีกองสะพายกู ดีนะมันเป็นแค่พวกทหารราบธรรมดาธรรมดา โอ้โห missile เหรอ ให้เราจัดการ missile โอเคได้เป็นหน้าที่หลักของเราสินะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ให้เฮลิคอปเตอร์ไปจัดการ ให้เฮลิคอปเตอร์ไปจัดการฮะ ส่วนตรงนี้ก็ไปนี่ไป โอ้โหนี่เราต้องผ่านอย่างนี้เหรอเนี่ย จัดการนี้ก่อน เฮลิคอปเตอร์จัดการ เฮลิคอปเตอร์จัดการเลยเฮลิคอปเตอร์ คือฝ่ายคอมมิวนิสต์เนี่ยจะเน้นในทางที่ อาวุธหนัก อาวุธหนักแล้วก็ความคล่องตัว ของยานพาหนะนะฮะ ส่วนฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยจะเน้นเรื่องเกราะแล้วก็เรื่องอาวุธหนักนะฮะแล้วก็เทคโนโลยีด้วย แล้วก็ลืมบอกครับฝ่ายคอมมิวนิสต์เนี่ยจะเน้นเรื่องการโจมตีแบบกองโจรมากกว่านะ สังเกตจากหน่วยทหารราบนะฮะ คือพวกนี้มันจะซุ่มอยู่ในป่า แล้วก็ส่วนฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยจะไม่เน้นการต่อสู้แบบกองโจรนะ จะเน้นการต่อสู้แบบ อะไรนะ หนึ่งหนึ่งเลยเผชิญหน้ากันเลยหนึ่งหนึ่งเลย เฮลิคอปเตอร์มาตรงนี้หน่อย ช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับไอ้นี่หน่อย ไปไปรถติดรถติด เฮ้ยข้างล่างมา เฮลิคอปเตอร์ช่วยหน่อยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์อยู่ เป็นแค่ทหารราบอย่า มาก้าวก่าย เป็นแค่ทหารราบอย่ามาก้าวก่ายตรงไหนวะตรงนี้ใช่ไหม ให้รถตามไปก่อนเลยเดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์ตามหลัง เป็นเฮลิคอปเตอร์ติดปืนกล ขนาด30 มม.มั้งเห็นดูจากปืนแล้ว น่าจะ30นะไม่ก็40 <laughs> มันใหญ่อ่ะ น่า30แหละ เฮ้ยตรวจพบศัตรู เฮ้ยหน่วยปืนไฟหน่วยปืนไฟโอ้ไม่ต้องกลัวเราใช้รถถัง เราใช้รถถังไม่ต้องกลัวรถถังก็พอจะกันไฟได้อยู่ ยกเว้นรถจิ๊บนะรถจิ๊บนี่คือแบบโดนไฟทีแบบไหม้เลย มาเฮลิคอปเตอร์มานี่ ป้องกันฝั่งนี้ วิ่งมาป้องกันเร็ว รถอะ ดูเหมือนภารกิจนี้จะง่ายๆหมูๆนะฮะแบบสั้นๆแล้วสั้นๆ ภารกิจนี้ก็อาจจะสั้นๆสั้นๆหน่อย เป็นภารกิจที่เปิดมาคือแบบง่ายมากก็แค่ป้องกัน ขบวนคอนวอยนะฮะป้องกันพวกขบวนคอนวอย หรือขบวนขนส่งนั่นแหละรถขบวนขนส่ง รถแม่งก็วิ่งช้ามากอะ <laughs> วิ่งช้ามากอะเอาจริงๆโอเค สมาพันธ์เขาเรียกว่าพันธมิตรไม่ใช่เหรอ โอเคเสร็จภารกิจ มิตรี โอเคฮะผมจะเล่นอีกภารกิจหนึ่งนะเป็นภารกิจที่14นะ ผมจะเล่นภารกิจอีกภารกิจหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่าภารกิจนี้มันสั้นเกินไปนะ <laughs> มันสั้นเกินไปมันไม่ยาวไง มันไม่ยาวก็จะต่ออีกภารกิจหนึ่งแล้วกัน ป้องกันการขนส่ง จะต่ออีกภารกิจหนึ่งแล้วกันนะเป็นภารกิจที่14อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้มันด่านใหม่ ไม่ใช่อันนี้บราซิลผ่านไปแล้ว เอาล่ะภารกิจที่14นะฮะ ป้องกันการขนส่งแล้วก็จับภาพท่าเรือก่อนเรือมาถึง ก็ต้องเคลียร์ทางนะ ที่โคลัมเบียอีกเช่นเคย กลับเข้ามาเกมแล้วเมื่อกี้ ผมกดอัดไม่ทันนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยสิทโทอ่านไม่ออกผู้บัญชาการทหารเราสูญเสียพอ อ่านไม่ออกอันนี้จริงๆฮะ โอ้ยใครแอดมาเนี่ยขอโทษนะฮะเฟซผมเอง กำลังสร้างป้อมปราการอยู่รอบ โอ้ผมว่าผมจะเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมเนี่ย เห็นภาษาไทยของเกมนี้คือแบบปวดจิตปวดใจ ขยายทางที่ใหญ่ขึ้นนะฮะผมจะขยายไปทางนี้มากกว่า ผมจะเอียงมาทางนี้นะ มาไฟฟ้า ไม่เอาเอา supply ก่อนเอา supply ก่อน supply
Construction complete. Place the building. Place the construction complete. Construction complete. Place the building.
อืม
Construction complete.
โอเค
Construction complete.
สร้างเสร็จต่อไปรถถ่านมาทางนี้เลยรถถ่านมาทางนี้เลย โอเค ต่อไปก็ป้อมปราการ สร้างให้ไวฮะสร้างให้ไว
Place the building. Construction complete.
จนกว่าเรือจะมาถึง ก็คือให้เราไปยึดตรงนี้ใช่ไหม คือเตือนตรงนี้ไว้เดี๋ยว เราสร้างพวกทหารอะไรให้พร้อมก่อน ซึ่งเครื่องบินผมจะไม่ใช้นะตอนนี้ เครื่องบินจะไม่ใช้แล้วมันจะโกงเกินไปไงมันจะโกงบอทเกินไป นะ ผมก็จะไม่ใช้นะฮะ โอเคอัปเกรดเร็วๆดิไอ้พวกไอ้เนี่ย ช้ามาก <laughs> ทหารมาแล้ว คือมันจะให้เราไปยึดตรงนี้นะก็คือยึดตรงนี้ต้องฝ่าตรงนี้ไปให้ได้ก่อน แต่ก่อนอื่นเราต้องมีกองกำลังก่อนนะฮะ ไป เดี๋ยวจัดให้มาตรงนี้หน่อย ไป อูอาจจะแหลกโอ้โหเฟซผมอีกแล้ว การแจ้งเตือนขึ้นบ่อยๆการแจ้งเตือนขึ้นบ่อยมากต้องขออภัยด้วยนะฮะเฟซผม คือช่วงเช้ามันเป็นอย่างนี้แหละ มีคนแอดมาเพียบ โอเคที่เหลือก็รอฮะประมาณ2 นาทีเราจะไปกันเลยเราจะไปบุกกันเลย อัปเกรดเสร็จแล้ว RPG ทีละสามคนก่อนนะฮะไม่ต้องเยอะมาก ต้องคอยดู limit อะไรนะทหารด้วยฮะ limit การสร้างหน่วยนะหน่วย โอเครถออกมาแล้วฮะรถหุ้มเกราะ แล้วมึงจะอ้อมไปไหนอะ มึงจะอ้อมไปไหนมึงมานี่สิ มึงจะอ้อมไปไหน มึงบ้าเปล่าไอ้ชายมึงจะอ้อมไปไหนเฮ้ย เออ แปลกดีแฮะ AI เกมนี้มันโง่อะ จริงฮะ AI เกมนี้มันโง่มาก ตอนนี้2 นาทีกว่าแล้วกองทัพยังสร้างยังไม่เสร็จเลย ตรงแค่นี้น่าจะพอมั้งเนี่ยเออแต่เราขอเยอะๆกว่านี้หน่อยแล้วกันเพราะว่ากองกำลังเราจะได้นี่
Is under attack.
เอามีคนมาบุก มีคนมาบุก แต่โชคดีนะที่เรากั้นฝั่งนี้ไว้ เดี๋ยวเราตั้งปืนใหญ่รอตรงนี้เลย รอสไพรส์มัน
Insufficient energy.
เอาไฟฟ้าไม่มีอีก
Place the building.
ไฟฟ้าหมดฮะไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา โอเคเราไปเลยตอนนี้ทหารเราพร้อมแล้ว เอากดผิดกดผิดกดผิด
Energy.
21หน่วยไปไปไปเร็วๆต้องแข่งกับเวลาเร็วเร็ว เร็วเข้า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 
Insufficient energy.
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว เร็วหน่อยเร็วหน่อยต้องแข่งกับเวลาเฮ้ย อะไรมาเนี่ย ทหารเหรอเออเดี๋ยว แค่หนึ่งนายเอง ไปบังเกอร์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  โจมตีบังเกอร์โจมตีบังเกอร์ โอเคสร้าง พวกกำลังมาป้องกันฐานก่อน จัดการมันจัดการเร็วๆต้องแข่งกับเวลาเฮ้ยต้องแข่งกับเวลา อุ้ย52 วิแล้วเร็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 ว เร็วเข้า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  เร็วอย่ามัวแต่ยิงอย่างอื่นสิไปไปไป ไปวิ่งวิ่งวิ่ง อย่ายิงแต่อย่างอื่นไอ้ แม่งเอ้ยมันเมื่อกี้ผมกดอยู่ดีแล้วทีเนี้ยมันหยุดยิงฐานทัพเลยเมื่อกี้ คือทหารมันหยุดยิงอ่ะเออมันหยุดกับที่แล้วมันก็ยิงฐานทัพไอ้เนี่ยเออ คือมันหยุดวิ่งแล้วก็หันมายิงฐานทัพอ่ะเออ ไอ้โง่โง่ เมื่อกี้ผมก็เผลอลั่นคำหยาบมาอีกแล้วเออแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้เซ็นเซอร์ที่หลังแล้วกันเออ เออ ทันเว้ยเออโชคดี โอเคก่อนเรือมาถึงแล้ว เรือขนส่งถึงแล้วอะไรขึ้นอะไรขึ้นกับสินค้าอะไรวะ <laughs> งง ยามอย่างน้อยครึ่งหนึ่งการขนส่ง ยังไงวะกูงงวะ ท่าเรือเหรอจะให้เราสร้างท่าเรือเหรอหรือยังไง อ๋อขนส่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา คุ้มกันให้เองไม่ต้องห่วง แล้วมันจะไปทางนู้นจริงดิ เดี๋ยวเราแบ่งกำลังจากตรงนี้นะฮะมาหน่อย ประมาณ5คัน มารอตรงนี้ มารอตรงนี้หน่อย อาจจะยินเสียงหมาผมร้องนะหมาผมโดนตัวอะไรต่อยไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุ้มกัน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  อย่าหยุดอย่าหยุด กองขนส่งอย่าหยุด อย่าหยุดวิ่งอย่าหยุดวิ่งอย่าเป็นเป้านิ่งอย่าเป็นเป้านิ่ง อย่าเป็นเป้านิ่งยิงมันยิงมัน เฮ้ยระวังอย่ายิงโดนพวกกันเองดิ ต้องขออภัยนะถ้ามีเสียงหมาเสียงอะไรเข้ามาใหม่ หมาผมมันโดนตัวอะไรต่อยไม่รู้ ร้องใหญ่เลย โดนต่อยตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่หยุดร้องเลยนะ เฮ้ย ข้างหน้ายังมีศัตรูอีกใช่ไหมเนี่ยเอ้า ทหารเราตายไม่เป็นไร ไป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  let's go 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 เอ้ยรถหุ้มเกาะรถหุ้มเกาะรถถังรถถังไม่ใช่รถหุ้มเกาะดิ มันถูกจับว่ารถถังอะเนี่ย เพราะความหนาของมันนี่แหละ
Container detected.
มาแปลก เราไม่สนใจครับพวกไอเนี่ยสินค้าเนี่ย หรือจะเอาก็ได้วะ เอาก็ได้ครับ โอเคโอเค ตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมหมดแล้ว คือภารกิจ easy มาก ไม่ได้ easy เพราะอะไรฮะ easy เพราะว่ามัน เราเล่นมาก่อนนะ เอามานี่มานี่มานี่ เฮ้ยเสียงเราดังไปเปล่าวะ ไม่ดังไม่ดัง เช็คฮะว่าเสียงเราดังไปเปล่า ถ้ามันดังเกินมันจะไม่บันทึกเสียงให้ฮะ มานี่มานี่โอ้โหทำไมมันกระตุกอย่างนี้วะเนี่ย มันกระตุกมากเลยอะตัวอัดอยู่ไหมอยู่ โอเควิ่งกันแล้ว โอเค เฮ้ยศัตรูตรงไหน ไหนวะศัตรู ไม่ใช่กำแพงนะมึง จะยิงกำแพงนะมึง <laughs> ใจเย็น โอเค เราพาตรงนี้มาถึงตรงนี้แล้ว ยามอย่างน้อยก็คือ มึงจะบอกว่ายามอย่างน้อยก็คือให้เรารักษาอย่างน้อย ครั้งหนึ่งของการขนส่ง โอเครีบรีบรีบมารีบรีบมาเร็วรีบมาเร็ว เรือรออยู่เร็ว วัด ช่วย อะไรวะทำไมมันไม่เสร็จภารกิจสักทีอะ รออะไรวะครับ รออะไรเนี่ย อะไร มึงจะยิงทำไมเนี่ย เอาเข้าไปแทนที่มึงจะมาทางนี้ไอ้ควาย หลุดคำหยาบมาอีกแล้วฮะ มานี่ โอ้ยมานี่โอ้บอทไม่ใช่ดิAI ไม่ใช่เขาเรียกว่า AI มั้ง <laughs> เขาเรียกว่า AI ฮะตัวละครเนี่ย มาเร็ว AI หน้าโง่ แล้วมันรออะไรอ่ะมันติดอะไรหรือเปล่า ขยับรถออกดิ อ๋อติด โอเคโอเคเข้าไปเข้าไปฮะขอโทษฮะขอโทษขอโทษขอโทษ เอาเข้าไปเข้าไปเข้าไป แม่งติด คิดว่าเป็นอะไรโอ้โห ไปเรือขนส่งไป ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพ เรือหมุนอย่างนี้ได้เหรอวะ <laughs> สงสัยนะทำไมเรือหมุนอย่างนี้ได้เหรอ คือผมสงสัยนะทำไมเรือหมุนอย่างนี้ได้เหรอ
Objective complete.
ยามอย่างน้อยครั้งละหนึ่งการขนส่งโอเค ภารกิจน่าจะสำเร็จเรียบร้อยภารกิจสำเร็จแล้วฮะ โอเคฮะก็ เสร็จแล้วสำหรับภารกิจครั้งนี้ ก็โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ และพบกันใหม่สำหรับคลิปต่อไปนะฮะ ก็ถ้าใครชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะฮะ โอเคก็สำหรับวันนี้นะฮะผมก็ต้องขอตัวก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปต่อไปนะฮะบ๊ายบายครับ